สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ลองมาทำ นะครับวิดีโอใน YouTube กันบ้างนะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับก็ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องทีมของผมนะครับในเกม week 4นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับว่าทีมของผมนั้นมีใครกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยต้อง เท้าความไปถึง week ที่แล้วก่อนนะครับเกม week ที่3นะครับก็ นักเตะของผมนะ ผู้รักษาประตูนะครับซานเชสนะครับแต่ได้ไปแค่2คะแนนนะครับก็ถือว่าจริงๆก็ไม่ได้หวังไว้เยอะนะครับหวังจากซานเชสก็ clean sheet บ้าง3นัดสักลูก3นัดสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็คุ้มละในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ต่อไปก็แผงหลังนะครับลูกชอนะครับได้มา6คะแนนหลังจากที่เก็บ clean sheet แรกไปได้อย่างงงๆนะครับ โดนวูฟโอ้โหยิง เกือบจะเข้าไปถึง2ลูกนะมีที่วานบิสก้าสกัดออกมาจากเส้นแล้วก็มีเดกิอา super save ไปลูกหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือคู่เฝ้านี่ก็น่าผิดหวังนิดนึงนะครับ5ล้านแต่ว่ายังไม่ได้ clean sheet เลยนะครับนัดที่ได้ assist ผมก็เก็บเอาไว้เป็นตัวสำรองแต่ว่านัดนั้นมีซิมิกัสก็เลยไม่ได้เสียดายเท่าไหร่นะครับ คนต่อไปก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์ซานอาโนนะครับอันนี้ก็โชคดีนิดๆคือถ้าเชลซีไม่โดนใบแดงก็อาจจะเสีย2ลูกได้ลูก2ลูก3อะไรอย่างนี้ได้นะครับมีสิทธิ์แต่ว่า พอ เชลซีโดนใบแดงแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลโหมอยู่ฝั่งเดียวก็เลยได้โบนัสมาครับ2คะแนนทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่า โชคดีไปนะครับ แผนกองกลางครับลาฟินยานะครับ2คะแนนน่าผิดหวังนิดนึงนะครับเจอทีมอย่างเบอร์ลี่แต่ว่าก็ทำคะแนนไม่ได้ลูกที่ลีดยิงได้เนี่ย ไม่แน่ใจว่า จังหวะก่อนหน้าแบมฟอร์ดมันจะเข้ากรอบไหมแต่ว่าเป็นแบมฟอร์ดเปลี่ยนทางนิดนึงเข้าประตูก็เลยลาฟินยาก็เลยไม่ได้ assist นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ราคา 6.5 ก็ เหมือนซันเชสแหละครับนะ3นัดได้สัก1 return อย่างเงี้ยก็กำลังดีนะครับบางนัดโชคดีหน่อยก็อาจจะได้แบบ2 return 3 return นะก็ค่อยว่ากันนะครับ คนต่อมาคือกรีนวูดนะครับกรีนวูดก็ เรียกว่ายังไงดีก็ถือว่าเป็นตัวที่ผิดคาดนะผมไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะยิงได้ทุกนัดขนาดนี้นะครับคิดว่าโอเคเป็นกองกลางที่เล่นกองหน้าก็อาจจะ มียิงบ้างมีอะไรบ้างนี่ครับแต่ว่าโอ้โหยิงทุกนัดมาก็ถือว่าเกินคาดนะครับ กรีนวูดทำไปได้8แต้มมา week นี้ซาร่าก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแม้ว่าจะทำอะไรไม่ได้แต่ว่าก็มีจุดโทษคอย เสริมคะแนนให้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำคะแนนเยอะสุดนะครับในแผนกองกลางผม week นี้คนต่อไปนะครับข้ามไปได้เลยนะ บรูโน่ครับบรูโน่ก็ 2คะแนนนะครับก็เลือกผิดอ่ะเลือกผิดมา2 week และ week 2นี่ก็เป็นบรูโน่เหมือนกันซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนเดิมนะครับก็ ถือว่า ต้องปรับปรุงนะครับการเลือกกัปตันของผมเดี๋ยวต้องไปหาวิธีดูว่าจะเลือกยังไงนะครับแต่ถ้าถามก่อนเริ่มแข่งอ่ะมันเป็นตัวพรีเมียมผมก็เน้นตัวพรีเมียมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าดัน เลือกระหว่างแอนโตนิโอเฟอร์นันเดสนะแต่แอนโตนิโอไม่ได้ถือเป็นตัวพรีเมียมไงผมก็เลยคิดว่าบรูโน่ดีกว่าก็พลาดไปไม่เป็นไรครับยังเหลืออีก30กว่า game week ให้แก้ตัวนะครับต่อไปกองหน้าครับ แอนโตนิโอนะครับได้ไป11คะแนนทำให้ผม คะแนนหายไป9คะแนนนะครับถ้าผมเลือกกัปตันแอนโตนิโอผมก็จะได้คะแนนเพิ่มไป9คะแนนนะครับแต่ก็ฟอร์มเขากำลังดีครับตอนนี้ก็ว่าเขาไปได้ แดนนี่อิงส์ก็ถือว่า ดีกว่าที่คาดไว้นะครับ จริงๆจริงๆก็คาดจริงๆไม่ใช่เรียกว่าดีกว่าที่คาดแต่ถ้าก่อนฤดูกาลเริ่มก็หวังว่าจะได้แต้มเยอะกว่านี้ครับเพียงแต่ว่า ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของแดนนี่อิงส์เองแล้วก็แอสตันวิลล่าเองก็ถือว่าดีกว่า ถือว่าโชคดีเลยที่ได้แต้มทุกนัดนะครับก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับแต่ว่า week นี้น่าจะเป็น week สุดท้ายแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่าโปรแกรมจะเริ่มโหดมาก ต่อไปครับอีวานโทนี่ครับมาตามนัดครับ game week 3ถ้าใครตามเพจผมก็จะรู้ว่าผมเคยโพสต์สถิติไว้ว่าในแชมเปี้ยนชิพเมื่อปีที่แล้วครับโทนี่ก็มา game week 3ครับแล้วก็มาจริงๆครับ ก็แหมแต่เสียดายโดนใบเหลืองนะไม่งั้น อาจจะได้มีสิทธิ์ได้เป็นแบบได้โบนัสอะไรเงี้ยครับก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีครับโทนี่สำหรับกองหน้าราคา 6.5 ซึ่งตอนนี้ลดไป 6.4 แล้วนะครับ สำรองก็ไม่มีอะไรครับถือว่าเลือกสำรองได้ดีนะครับ1แต้มหมดเลยนะทั้งบราวน์เวบสเตอร์ลิบราเมนโตนะครับ คะแนนผมตอนนี้นะครับ240คะแนนนะครับ อันดับ 261,500 261,152 นะครับ game week นี้ได้ไป58คะแนนก็ ถือว่าน้อยนะครับน้อยกว่าที่คาดไว้ถ้ากัปตันถูกก็อาจจะได้สักประมาณ65ซึ่งก็67นะครับได้ประมาณ67ก็น่าจะอันดับขึ้นนะครับตอนนี้อันดับตกจากแสนกว่าๆมาเป็น 260,000 นะครับก็ ส่วนทีมผมก็ ที่ผ่านมานะครับใช้ไปแค่ transfer เดียวคือซิมิกัสเป็นลิบราเมนโตนั่นหมายความว่ายังไม่ได้ใช้ transfer สำหรับตัวจริงหรือตัวที่สำคัญต่อทีมเท่าไหร่นะครับ game week นี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับก็ใช้ไปศูนย์ทีมผมก็ 100.6 นะตอนนี้จริงๆ จริงๆตอนเริ่ม สัปดาห์มันประมาณ 100.8 แต่ว่าบรูโน่กับอิงมันลดไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อราคาที่ขายก็ไม่ได้ปล่อยตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ In the bank นะครับหนึ่งในเงินที่เหลือก็คือ 0.1 นะครับ ทีนี้ จบแล้วนะครับการรีวิวของผมเมื่อสำหรับทีม week ที่แล้วต่อไปนะครับเราจะมาคุยกันถึงว่าแล้วจะเปลี่ยนตัวใครดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าส่วนใหญ่ถ้าทีมที่ โครงสร้างโอเคแล้วอ่ะมันก็จะมี move อยู่แค่2 move 2 move ที่มันจะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ move แรกนะครับเป็น choice แรกของผมนะครับก็คือบรูโน่นะครับเปลี่ยนไปเป็น โชต้า ซึ่งเราจะเห็นว่า ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเพราะว่าผมจะเอาเงินไปเสริมโรนัลโดนะครับหรือเสริมลูกากูก็แล้วแต่นะครับแต่นี่คือเป็น choice แรกที่ผมคิดเอาไว้นะครับว่า น่าสนใจนะครับโดยที่โปรแกรม ของโชต้าจะเห็นว่าลีด พาเลตเบนฟอร์ดเป็น game week ที่ไม่ยากมากสำหรับลิเวอร์พูลและถ้าเฟอร์มิโนเจ็บ เกิน3 week 3 game week เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากเลยครับที่จะเอาโชต้าเข้ามานะครับ แต่ว่า ยังมีอีก choice หนึ่งครับถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนบรูโน่เป็นโชต้า ผมก็จะเปลี่ยนบรูโน่เป็นเฟอร์รานตอเรสนะครับแต่โปรแกรมของเฟอร์รานตอเรส จะแย่กว่า โชต้าหน่อยอันนี้มันหน้านี้มันโชว์แค่3 game week เดี๋ยวเราจะมีหน้าต่อไปที่โชว์4 game week นะครับจะเห็นว่า มันจะยากกว่าหน่อยนะครับ ส่วนบรูโน่น่าจะไปแน่ๆแหละครับเพราะว่า ถ้าผมจะไปเอากองหน้าพรีเมียมอ่ะผมก็ต้องปล่อยกองกลางพรีเมียมออกไป1คนนะผมคิดว่า เพื่อให้โครงสร้างของทีม มันยังมี ความสมดุลเนี่ยผมว่าพรีเมียมสัก2ตัวเนี่ยพอแล้วนะครับกลาง1ตัวหน้า1ตัวนะครับ โอเคมาดูสถิติระหว่างโชต้ากับเฟอร์รานตอเรสกัน นะครับอันนี้ครับโชต้าจะแพงจะเห็นว่าโชต้าแพงกว่าทอเรส 0.5 นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ 0.5 ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้ผมเมื่อคืนน่าจะยังไม่ขึ้นเนาะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะยัง 7.1 อยู่นะ แล้วมาดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เจอกันแน่ครับเห็นไหมครับ ลิเวอร์พูลได้เปรียบคือเจอเบรนท์ฟอร์ด game week 6นะครับขณะที่เฟอร์รานตอเรสเจอเชลซี game week 6เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะเฉือนกันก็ เนี่ยแหละนัดที่ game week 6เนี่ยครับผมเลยเอียงไปทางโชต้ามากกว่านะครับผมเลยเอียงไปทางโชต้ามากกว่าแล้วก็ เรื่องถ้าเฟอร์มิโนเจ็บอ่ะค่อนข้างจะชัวร์ 100% นะครับว่าโชต้าได้ลงตัวจริงส่วนตอเรสเนี่ย ผมจะหักคะแนนจากรูเล็ตของเป๊ปด้วยนะครับเพราะว่าเป๊ปอ่ะมันก็นะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามัน มันทำอะไรเล่นอยู่ดีๆก็อาจสามารถโดน drop ได้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าผมเอียงมาทางโชต้ามากกว่านะครับแม้ว่าตอเรสจะ เล่นกองหน้าเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดู expected point นะครับ อันนี้คือมันเป็น expect value นะครับ ไม่ได้เป็นคะแนนจริงที่คาดว่าจะได้นะจะเป็น expect value จะเห็นว่า โชต้าจะ เหนือกว่า ตอเรสนิดๆนะครับ น่าจะเป็นเพราะแมตช์ game week 6นี่แหละครับนะครับ ประตูทั้งสองคนทำได้เท่ากันนะครับ assist ก็เป็นตอเรส assist ได้มากกว่า 1 ลูกนะครับ Expect goal XG นะครับ XG ไม่รวมจุดโทษก็เป็นตอเรสที่มากกว่า 1.5 นะครับ ส่วน XG บวก AA ก็เป็นตอเรสที่มากกว่า 1.4 ทีนี้ ถ้าดูอย่างเงี้ย ผลงานที่ผ่านมาเป็นตอเรสที่ทำได้ดีกว่า ถูกไหมครับ ทั้ง S นะดีกว่า1 assist แล้วก็ดีกว่า1 XG XG ก็ดีกว่า แต่ทีนี้ผมมองว่า ต้องอย่าลืมว่าตอเรสนะครับ ทีมของเขาอะชนะ อาร์เซนอล 5-0 ชนะ นอริช 5-0 แต่สถิติเขาก็ไม่ได้ต่างจากโชต้าเลย เพราะฉะนั้นผมมองว่า ขนาดทีมตัวเองยิงได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสถิติก็ยังได้เท่ากับโชต้าที่ทีมก็ยิงไม่ได้เยอะมากเท่าแมนซิตี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่า ดูแล้วอ่ะ โชต้ามีส่วนร่วมกับประตูของลิเวอร์พูลมากกว่าตอเรสที่นักเตะสามารถยิงได้ทุกคนนะครับ ในทีมของแมนซิตี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า โชต้าน่าสนใจกว่านะครับ และดู heat map ก็จะเห็นว่าโชต้าจะไปอยู่ตรงจุดโทษเยอะมากนะครับ เราจะเห็นว่าโชต้าจะไปอยู่ตรงจุดโทษเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ณตอนนี้ถ้าแต่ผมจะเอาโชต้าได้นะ ผมต้องไม่รอคือราคาโชต้าต้องไม่ขึ้นไป 7.7 นะครับ ถ้า 7.7 เงินผมได้ไม่พอ แต่ว่าทุกวันนี้ ผมก็ เช็คราคาโชต้าทุกวันนะว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่ผมคิดว่าคงไม่ขึ้นแล้วแหละจนกว่าจะถึง deadline นะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูนะ ประมาทไม่ได้ เพราะว่าถ้าโชต้าราคาขึ้นผมตังค์ไม่พออ่ะโอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวและอีกตัวนึงที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็ น่าจะเป็นอิงส์ไปโรนัลโดดูโปรแกรมอิงครับ นี่ขนาดแค่3 game week หน้านะครับ ถ้า4 game week ก็ยังแดงอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ยังไงก็น่าจะต้องเปลี่ยนอิงส์นะครับ แม้ว่าอิงส์เนี่ยจะสามารถยิงได้ทุกทีมก็แล้วแต่ แต่ว่าด้วยทีมของวิลล่าผมว่า มันก็ ไม่คุ้มอ่ะ และเงินผมสามารถเปลี่ยนเป็นโรนัลโดได้โรนัลโดเนี่ยเปิดมานัดแรกก็เจอนิวคาสเซิลนะผมก็เลยมองว่า น่าสนใจกันมากกว่า แล้ว3 game week ก็ไม่หนักมากนะ มีกับเวสต์แฮมแต่เวสต์แฮมก็เสียประตูทุกนัดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า โรนัลโดน่าสนใจนะครับ ตอนนี้แผนของผมคือโรนัลโด3 game week นะครับ และ game week 7ค่อยขยับไปเป็นลูกากู โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูทีมใน game week 4นะครับ ผู้รักษาประตูก็ยังจะต้องเป็นมาร์ติเนส ซันเชสเหมือนเดิมนะครับ เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดกองหลังก็จะเป็นชุดเดิมนะครับ ชอคูฟอลเทนอเล็กซานเดอร์อาโน นะครับ กองกลางนะครับลาฟินยากรีนวูดซาร่าแล้วตอนนี้นะตอนนี้น่าจะเป็นโชต้านะครับน่าจะเป็นโชต้านะครับ กองหน้าเนี่ยครับแอนโตนิโอโรนัลโดแล้วก็โทนี่นะครับ จริงๆแล้วผมชั่งใจอยู่ระหว่างคูฟาลกับเว็บสเตอร์นะครับเว็บสเตอร์เนี่ย เจอเบรนท์ฟอร์ดคูฟาลก็เจอซาแธมป์ตันแต่ผมคิดว่าเนื่องจากผมมีโทนี่อ่ะผมเลยเชียร์ใช้คูฟาลดีกว่านะครับแล้วคูฟาลมันก็ มีโอกาสที่จะได้แอสซิสต์มากกว่าเว็บสเตอร์ด้วยก็เลยเลือกเป็นคูฟาลนะครับก็ นะครับ ซึ่งถ้ารวมการ transfer นี้ก็จะเป็นผมจะใช้ transfer ทั้งหมด3นะครับ game week transfer นี้ก็จะใช้2ตัวคือโชต้ากับโรนัลโดนะครับ โอเคเงินก็น่าจะเป็น 100.7 นะถ้า ผมไม่ได้เพิ่มมาไปน่าเป็น 100.7 นะครับ อ่ะก็อันนี้คือ ประมาณนี้ครับทีมผมสำหรับ game week 4นะครับแล้วก็เป็นวิดีโอแรกใน YouTube นะครับถ้า สนใจนะครับถ้าใครชอบ ก็ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับติชมได้เหมือนเดิมครับในคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ